เปิดโปงการโจมตีเหรียญ UST สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Cryptotalk ครับ กับผม zacknowbody ครับผม เจอกันแบบนี้ครับ แปดโมงเช้าตามเวลาประเทศไทยครับ เจอทุกวันเลยนะครับผม ต้อนรับทุกคนที่ติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Cryptocurrency ครับ แล้วก็ต้อนรับน้องใหม่ทุกคนด้วยที่เพิ่งเข้ามาในวงการนี้นะครับ เข้ามาแล้วเรียนรู้ให้มากๆครับ แล้วคุณจะ ปลอดภัยมากขึ้นนะในการลงทุนต่างๆในตลาดคริปโตนะครับ ไม่มีอะไรที่มันแบบง่ายเกินไปแล้วก็ยากเกินไปสำหรับคนที่ชอบการเรียนรู้นะครับผม วันนี้มีข่าวฮะที่ต้องบอกว่ายังคงพูดถึงกันไม่เลิกนะเกี่ยวกับเรื่องของเหรียญ UST หรือว่าพวก Luna นั่นเองนะครับเขามีการเปิดโปงการโจมตีเหรียญฮะ UST ฮะในสไตล์แบบจอร์จโซลอสครับโอ้โหนะนึกถึงเมื่อช่วงปี สี่สิบ นะฮะของประเทศไทยนะครับ อ่ะมาดูเนื้อหาข่าวกันนะฮะ เขาบอกว่ามีผู้ใช้ทวีตรายหนึ่งฮะใช้นามแฝงว่า On-Chain Wizard ครับออกมาพูดถึงกระแสฮือฮาเกี่ยวกับการล่มสลายของเหรียญ Stablecoin UST ครับที่แม้แต่เจเน็ต เยเลนนะฮะรมวคลังสหรัฐเนี่ยก็ยังออกมาพูดถึงเรื่องนี้ครับพร้อมกับเปิดโปงวิธีการโจมตีเหรียญ Stablecoin ครับอันดับ สาม ว่าผู้โจมตีรายนี้เนี่ยทำได้ยังไงนะครับ On-Chain Wizard เล่าว่าเรื่องราวนี้ได้เริ่มต้นขึ้นในช่วงปลายเดือนมีนาคมครับเมื่อ Luna Foundation Guard ครับหรือว่า แอล เอฟ จี นะฮะเริ่มซื้อ Bitcoin ครับเพื่อใช้เป็นทุนสำรองให้กับ UST ครับโดย แอล เอฟ จี เนี่ยเริ่มสะสม Bitcoin ครับในช่วงวันที่สามนะฮะเอ้ยช่วงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมอ่าแล้วก็ในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมเนี่ยนะครับมีการถือครอง BTC นะฮะ position ครบมูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครับต่อมาเนี่ย Terra นะได้ประกาศเปิด pool ใหม่ที่มีชื่อว่า โฟร์ Pool ครับเพื่อทำให้เหรียญ Stablecoin UST เนี่ยแล้วก็แพลตฟอร์ม Algorithm สำหรับ Stablecoin Frax นะครับขึ้นเป็นผู้นำตลาดครับ ซึ่งสิ่งนี้ครับ On-Chain Wizard ครับเชื่อว่าเป็นการสร้างช่องโหว่ด้านสภาพคล่องให้กับเหรียญ UST และเป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้โจมตีนะครับ On-Chain Wizard กล่าวต่อไปครับว่าเราไม่รู้เมื่อไหร่ที่ผู้โจมตีได้ทำการกู้ยืม Bitcoin จำนวน หนึ่งแสน BTC เพื่อเปิด Short Position ครับและนำมาขายให้กับการซื้อ Bitcoin ของ Do Kwon นะครับโดย แอล เอฟ จี เนี่ยเข้าซื้อ หนึ่งหมื่นห้าพัน BTC ครับในช่วงระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมจนถึง สิบเอ็ด เมษายนครับดังนั้นเนี่ยเมื่อลองเอาราคาเฉลี่ยระหว่างวันที่เหล่านี้เนี่ยเราจะได้ราคาต้นทุนเฉลี่ยซื้อ Bitcoin ของ Do Kwon นะครับอยู่ที่ประมาณ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์พอดีเลยนะครับ มาถึงจุดๆนี้ครับเมื่อผู้โจมตีมี short position มูลค่า สี่จุดสอง พันล้านดอลลาร์ที่เปิดไว้และในขณะเดียวกันผู้โจมตีก็ได้สร้าง โอ ที ซี position มูลค่า หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ครับใน UST ครับทำให้ตอนนี้เนี่ย แอล เอฟ จี นะตกอยู่ในสถานการณ์ที่เสี่ยงนะฮะที่จะเกิด Bank Run ครับ สถานการณ์ที่ก็คือสถานการณ์ที่ธนาคารเนี่ยมีสภาพ คล่องนะฮะไม่เพียงพอกับความต้องการถอนเงินของผู้ใช้งานนั่นเองนะครับ ก็ด้วยการรับเงินจาก BTC Short ของผู้โจมตีนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย โฟร์ Pool ของ แอล เอฟ จี เนี่ยก็ได้ทำการลบสภาพคล่องมูลค่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ จากสภาพคล่องของ ทรี Pool นะครับ สภาพคล่องถูกดึงออกมาในวันที่ แปด พฤษภาคมครับ หลังจากนั้นเนี่ยผู้โจมตีก็ได้ใช้เหรียญ UST มูลค่า สามร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ครับ เพื่อดูดสภาพคล่องออกจาก Curve ครับ ก็และ แอล เอฟ จี ก็ได้ดึงสภาพคล่องออกอีก หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์นะครับ แต่นี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นเท่านั้นครับ เพราะหลังจากที่ราคา UST เริ่มหลุด peg ครับ แล้วก็ร่วงลงไปที่ ศูนย์จุดเก้าเจ็ดสอง ดอลลาร์เนี่ย แอล เอฟ จี ก็เริ่มขาย BTC ครับ เพื่อตรึง peg นะจนทำให้เกิดแรงกดดันด้านการขายขึ้นใน BTC และแรงซื้อ UST ครับที่เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยครับ เมื่อสภาพคล่องใน Curve หมดลงนะครับ ผู้โจมตีได้ใช้ position UST ครับจาก โอ ที ซี ส่วนที่เหลือครับก็คือ หกร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์หรือมากกว่านั้นนะครับ เพื่อโอนไปยังเว็บเทรด Binance ครับ เมื่อบอทติดตามธุรกรรมบน On-Chain เริ่มพบเห็นการถอนเงินจากโปรโตคอลของ Anchor ความกังวลจึงเกิดขึ้นอ่ะจึงค่อยๆเปลี่ยนนะกลายเป็นความตื่นตระหนกครับ สถานการณ์เริ่มบีบบังคับให้ แอล เอฟ จี ครับเทขาย BTC อีกครั้งครับ เพื่อนำมาตรึงมูลค่าให้กับ UST ครับ ในขณะที่ด้านผู้โจมตีก็เริ่มทยอยเทขาย UST บน Binance ครับ ในที่สุดเชนก็เริ่มเกิดความแออัดทำให้ Binance เนี่ยไม่มีทางเลือกครับ นอกจากต้องสั่งระงับการถอนเหรียญ UST ไว้ชั่วคราวครับ ส่งผลให้นักลงทุนเนี่ยเกิดอาการ panic ทันทีฮะ แห่เทขายเหรียญ UST กันอย่างบ้าคลั่งเลย จนทำให้ peg ของ UST เนี่ยร่วงลงไปถึง ศูนย์จุดหก ดอลลาร์ ในขณะที่ BTC ร่วงต่ำกว่า สามหมื่น ดอลลาร์นะครับ ก็สุดท้ายก็ผู้โจมตีรายนี้นะทำเงินได้เท่าไหร่ อืม น่าสนใจมาก คงเป็นคำถามที่หลายคนสงสัยนะครับ แม้จะไม่มีรายละเอียดที่ระบุได้อย่างชัดเจนครับ แต่ถ้าหากผู้โจมตีรายนี้เนี่ยทำการปิด short position Bitcoin ที่ สามหมื่นสองพัน ดอลลาร์ นั่นหมายความว่าพวกเขาจะสามารถทำเงินได้มากถึง เก้าร้อยห้าสิบสอง ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวครับ จากการปิด short ในครั้งนี้ครับ แถมเขายังมีเหรียญ UST เหลืออีก สามร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญบน Binance และถึงแม้มูลค่า peg ของ UST จะร่วงลงไปถึง ศูนย์จุดแปด ดอลลาร์ ผู้โจมตีรายนี้ก็ยังมีเงินตั้งตัวครั้งใหม่อีก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ บวกกับกำไรทั้งหมดอีก แปดร้อยสิบห้า ล้านดอลลาร์จากการ short บิตคอยน์ โอ้พระเจ้า เขาคือใคร เก่งมากนะครับ พูดง่ายๆคือปั่นจนตลาดพังจนเหรียญพัง แต่ตัวเองมีเงินเหลือแน่นอนและมีกำไรด้วย อือหือ อยากเก่งได้สักครึ่งหนึ่งของคนคนนี้ แต่ก็เนาะสงสารคนอื่นๆเหมือนกัน แต่อย่างว่าฮะตลาดการเงินเป็นตลาดที่จะว่าโหดร้ายมันก็โหดร้ายครับ มัน มันคือสนามรบอะที่ใคร ใครคือผู้ล่า ใครคือคนที่เก่งที่สุดคนนั้นแหละ คือคนที่จะเป็นผู้ชนะในตลาดนะครับ แต่ก็ประมาทไม่ได้เลย เพราะทุกๆวันจะมีคนเก่งเกิดขึ้นเสมอฮะ เหนือฟ้ายังมีฟ้าอยู่เสมอนะครับ เอาเป็นว่าให้เหตุการณ์นี้มันเป็นเหตุการณ์ที่เป็นข้อเตือนใจกับหลายๆคนก็แล้วกัน เป็นประสบการณ์ของหลายๆคนนะครับ เพื่อให้เราไม่ประมาทแล้วก็ไม่ วางใจในอะไรจนเกินไป แล้วก็รู้จักการกระจายการลงทุนนะครับไปในหลาย ๆ สินทรัพย์นะฮะในอนาคตจะได้แบบเออไม่เจ็บตัวง่าย ๆ แบบนี้อีกนะครับ ยังไงก็ หวังว่ามันจะเป็น ประสบการณ์ที่ดีของทุกคนก็แล้วกันเนาะหวังว่าข่าวนี้จะเป็นข่าวที่หลายๆคนน่าจะชอบ แล้วก็ยังไงช่วยส่งต่อด้วยนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม ถ้าคุณอยาก support ช่องนี้อย่างเป็นทางการนะกดปุ่มจอยฮะเป็น member เปย์แบบรายเดือนนะครับจะเปย์แบบแฟน big fan super exclusive fan ก็ได้นะฮะเลือกเอาได้เลยนะครับหรืออยากโอนเป็นเงินบาทก็ได้ที่ True Money Wallet แล้วก็ที่ KBank นะครับอยากโอนเป็น ยู เอส ดี ที หรือว่า บี ยู เอส ดี ก็สามารถเลื่อนลงมาใต้คลิปนี้มี wallet address ให้ไว้แล้ว Copy แล้วโอนได้เลยนะครับผมสามารถติดตามทุกคลิปทุกคอนเทนต์นะครับจากช่อง zacknowbody ได้ครับให้คุณกด Subscribe และกดกระดิ่ง หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ใครเคยกดแล้วจะกดซ้ำใครไม่เคยกดกดได้เลยนะครับ ช่วงนี้นะฮะ background อาจจะดูแปลกๆ เปลี่ยนไปมีรกบ้างดีบ้างขออภัย เพราะว่าตอนนี้ผมอยู่ ออสเตรเลียนะครับไม่ได้อยู่ที่ประเทศไทย ฉะนั้นบางอย่างยังคงแบบฉุกละหุกยังเลือกอะไรมากไม่ได้นะครับ ก็ยังคงอยู่ที่โฮสเทลซึ่งตอนแรกกะว่าเฮ้ยชั่วคราว แต่สักพักรู้สึกว่าชอบที่นี่จัง <laughs> เออมันค่อนข้างโอเคนะฮะแล้วก็แบบเฮ้ยประหยัดมากเลยนะฮะผมก็เลยมองว่าอาจจะอยู่นี่อีกยาวๆอืมฉะนั้นเนี่ยคุณจะคุ้นเคยกับ background ข้างหลังผมไปสักสักพักเลยนะครับ โอเค ยังไงเจอกันคราวหน้าวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ